สวัสดีค่ะ จุ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Boom Collagen Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะจิ๊บทานทุกวันเช้าและก่อนนอน เขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิว และที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าโลกของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM นะคะ ที่สำคัญนี่ก็คือโควิด -19 นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ เวลาเชื้อโรคเข้ามาเนี่ย เราก็จะแบบต้านเชื้อโรคได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัว Boom Collagen Plus นะคะ เขามีส่วนผสมที่สำคัญ นั่นก็คือ astaxanthin นะคะ เจ้าตัว astaxanthin เนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าดีกับร่างกายมากๆเลยนะคะ และด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ นอกจากจะใส่แมสแล้วใช้เจลล้างมือแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแลให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นก็ต้องดื่มบูมคอลลาเจนนะคะ จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ดื่มบูมคอลลาเจนพลัสสุขภาพดีจากภายในห่างไกลโควิดนะคะ